สิริมัณฑเถรคาถา ภาษิตของท่านพระสิริมัณฑเถระ ปิดไว้นั่นแหละตัวรั่ว เปิดออกให้ทั่วกับไม่รั่วรด อาบัติอย่าปิดอย่าปด เปิดเผยให้หมดหมดจดด้วยดี อันโลกอันมัจจุตามฆ่า ชราล้อมไว้ไม่ให้หลีกหนี ศรตัณหาตามไล่ล่าจี้ ความอยากมากมีแผดเผาทุกกาล โลกอันมัจจุขจัด ชรารุมฟัด ทิ้งทึงกัดสังขาร ไม่มีใครไหนต้านทาน นักโทษสมสารรอรับโทษทัน เดี๋ยวแก่เดี๋ยวเจ็บเดี๋ยวตาย ไฟสามกองหมายย่ำยีโรมรัน กำลังสู้ก็ไม่มี กำลังหนีก็ไม่ทัน อย่าปล่อยคืนวันให้ผันเลยไป ทุกคืนผันผ่านสังขารผ่านพล่อง ควรหันมามองวิปัสสนาใส่ใจ ยืนเดินนั่งนอนวันจรขยับใกล้ จงอย่าประมาทไปปล่อยให้เปล่าเอ่ย ชันนมัตติวัสสติ วิวตังนาติวัสสติ ตัสมาชันนังวิวาเรธา เอวังตังนาติวัสสติ มัจจุนาภหโตโลโก ชรายาปริวาริโต ตัณหาสันเลนะโอตินโน อิจฉาทุปายิโตสถา มัจจุนาภหโตโลโก ปริคิโตชรายจา หัญญตินิจจมัตตาโนปัตตทันโตวตักกโร อาคันชันตักขิคันธาวา มัจจุพยาธิชราตโย ปัจจุขันตุงพลังนัตถิ ชโวนัตถิปรายิตุง อโมขังทิวสังกยิรา อัปเปนะปะหุเกนวา ยังยังวิชหเตระติง ตถูนังตัสสชีวิตัง จรโตติทโตวาปี อาสินาสยนัสสวา อุเปติจริมารติ นเตกาโรปมัชชิตุนติ สิริมัณฑเถรคาถา ภาษิตของท่านพระสิริมัณฑเถระ ทุจริตที่ปิดบังไว้ย่อมรั่วรด ที่เปิดเผยย่อมไม่รั่วรด เพราะฉะนั้นควรเปิดเผยทุจริตที่ปิดไว้นั้นเสีย ทุจริตที่เปิดเผยนั้นจะไม่รั่วรดได้ด้วยอาการอย่างนี้ สัตว์โลกถูกมัจจุราชคอยขจัด ถูกชรารุมล้อม ถูกลูกศรคือตัณหาคอยทิ่มแทง ทั้งถูกความอยากแผดเผาตลอดกาล สัตว์โลกถูกมัจจุราชคอยขจัด และถูกชรารุมล้อม ไม่มีที่พึ่ง ถูกเบียดเบียนอยู่เป็นนิจ เหมือนโจรถูกลงอาชญา ชราพยาธิมรณะทั้งสามเปรียบเหมือนกองไฟ ย่อมมาย่ำยีสัตว์โลกนี้ สัตว์โลกนี้ไม่มีกำลังที่จะต่อสู้ ทั้งไม่มีความเร็วที่จะหนีไป บุคคลควรทำวันคืนไม่ให้ไร้ประโยชน์ ด้วยการใส่ใจถึงวิปัสสนาไม่ว่าน้อยหรือมาก ชีวิตของผู้ที่ผ่านวันคืนไปเท่าใด ก็เป็นอันพร่องไปเท่านั้น วันคืนสุดท้ายย่อมคืบคลานเข้าไปใกล้บุคคล ทุกอิริยาบถคือยืนเดินนั่งหรือนอน เพราะฉะนั้นท่านไม่พึงประมาทกาลเวลา